สวัสดีครับ มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับเจนจิ Channel ครับผม สวัสดีทุกคู่ทุกคนเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องครับผม <laughs> มื้อนี้ก็มีเมนูป่นปลาทูแมงดาครับ นี่ครับพี่น้อง แจ่วครับ แจ่วน้ำครับ ปลาทูแมงดาครับ แล้วก็ผักมากมายครับผม <laughs> ผักกาดหื่น ผักกาดหยัง ลวกดอกแค หาก็ลวกเสร็จครับ ดอกแค มะเขือ มะแข้ง ลวกผักกาดจองครับ นี่ครับ แก๊สมืดพอดีครับพี่น้อง <laughs> แล้วพอดี แล้วก็ส้มเนื้อครับ นี่ส้มเนื้อครับ เป็นแล้วล่ะครับผม ผักกาดจองดิบก็มีครับ มา มาครับ จัดเลยครับผม แซ่บๆ นำกันครับ อยู่หอพักครับผมพี่น้อง บ่ต้องอีหยังมากมายครับ จัดเลย ใส่กับกระเทียมครับผม ลวกผักกาดจอง ครับ ผักกาดหื่นครับ เยอะแยะ มื้อนี้ผักหลายครับ จัดมาเป็นสวนเลยครับ <laughs> กินกับป่นไง กินกับแจ่วปลาครับผม อยู่กรุงเทพฯหากินยากครับ นานๆ ได้กินแจ่วปลาทูครับ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง จัดเบิ่งห่อส้มก่อนเด้อครับ ส้มเนื้อครับพี่น้อง ใส่กระเทียมจักหน่อยครับ ครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ <laughs> แจ่วปลาทูใส่แมงดา ส้มเนื้อกับหอมแดงครับ เข้ากันขนาด ฝนตกหากะหยุดหว่างนึงนะครับ ใส่กับกระเทียม มื้อนี้บ่ได้หน่อไม้มาเลยครับ ลืมหน่อไม้ต้ม มักขนาดเลยครับ ผักกาดกับป่นปลา แซ่บครับ ข้าวหมด <laughs> กำลังแซ่บเลย ข้าวหมดปะ <laughs> 10 บาท ข้าว 10 บาท <laughs> ข้าวหมดแล้วก็กินกับผักนี่แหละ กินส้มเนื้อนะครับ เนื้อนะครับ บ่แม่นหมู กัดพริกอะไรครับ เอาจะครึ่งนึงเนาะครับ <laughs> กินไปหลายหน่วยแล้ว เอาครึ่งนึงครับผม กำลังแซ่บ เข้ากันหมด บ่เป็นหยัง กินกับผักครับ ซดเอาเลยนะบาดนี่ครับ แซ่บ ลวกดอกแค เอาครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ข้าวหมดแล้วครับ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ ป่นปลาทูครับ ใส่แมงดาครับผม พี่น้อง แล้วก็ส้มเนื้อครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมผมเด้อครับผม